ฮะซีนนี้ต้องมาเชิญเลย
เนี่ย วิลเลชิโนสวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา LYKN ครับ
ทีละคนไหม
ได้เลย
เอาล่ะสวัสดีครับผมวิลเลียม LYKN ครับ
ว้า
สวัสดีครับเลโก้ LYKN ครับ
สวัสดีครับนัท LYKN ครับ
สวัสดีครับพงษ์ LYKN ครับ สวัสดีครับเติ้ล LYKN ครับ
สวัสดีครับพี่แบมพิธีกร Project Alpha ครับ
บอกเลยว่าอุ่นใจทุกครั้งที่ได้เป็นพี่พิธีกรเนาะ
พี่เหมือนกันคือดีใจทุกครั้งที่ได้เห็นน้องๆเติบโตแล้วก็นี่แหละมีทุกคนรักมากขึ้นขนาดนี้เป็นไงบ้างคือ MEP ทำให้เราอิ่มท้องนะแต่ LYKN ขึ้นร้องทำให้เราอิ่มใจไหม
อ่า
ใช่ไหม
สุดยอดอันดับหนึ่งในดวงใจ
เริ่มเลยพี่บอกเลยทุกอีเวนต์ต้องมีมุกสักมุก
ต้องมา
มันต้องมี
ต้องมีอยู่แล้ว
มันต้องมีมันต้องมีใช่แล้วนี่เลโก้ถึงกับซึ้งเลยทีเดียว
เหงื่อ
เหงื่อเยอะเหงื่อเยอะ
พรั่งพรูจะไม่รู้จะพรั่งพลูไงเลยครับผม
พรั่งพรูเลยใช่ไหมเป็นยังไงบ้างเล่าความรู้สึกหน่อยที่ได้มาเจอกับ LYKYOU ในวันนี้ได้มาอยู่ในงานในวันนี้ฮะ
ครับผมก็ไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆนะครับที่เราจะได้มาเต้นให้ทุกๆคนดูรวมถึงแฟนคลับชาวต่างชาติดูอย่างเงี้ยครับผมก็
อ๋อฮะ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เราได้มาแสดงอยู่ตรงโซนนี้ครับผม
อืม
แล้วก็พิเศษมากๆเลยเพราะว่า ต้องบอกเลยว่ารามยอนยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่LYKN กินบ่อยมา
จริงปะเนี่ย
ก ครับผมคืออย่างที่รู้กันว่า เวลาเรามีโอกาสได้กินอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราต้องระวังในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักควบคุมอาหารอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่จะได้มีหนึ่งวันที่ได้จะ
อ่าฮะ อ่ะ
break down ตรงเนี้ย
เออ
ได้กินของอะไรก็ได้เป็น cheat day
อ่าฮะ
LYKN เลือกรามยอนนี้เลยครับผม
อ๋อเหรอเยี่ยมมากก็คือปกติกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอยู่แล้ว
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ เพราะว่า
ใช่ครับ
ครับผม
มันเร็วมันสะดวกดีเลยเพราะว่าจริงๆเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมแอบสงสัยว่า
อ๋อ
MEP นี่คืออะไร แต่ว่าพอรู้ชื่อ
เออ
product เก่าก็คือบูดัก
บูดากเออเออเออ
ใช่ คือแบบว่าเมื่อก่อนก็คือแบบว่าบะหมี่เผ็ด
ใช
ใช่บะหมี่เผ็ดใช่ที่แบบว่าไวรัลมาก
่ เผ็ดแบบคูณสามอ่ะ
ใช่คูณสามแล้วแบบปกติเลยที่แบบ
เออ
เออ
ห่อดำๆก็ดังมากใช่ใช่
อ่าฮะอ่าฮะอ๋อก็คือทานอยู่แล้ว
ใช่อยู่แล้วครับ
ใช่ครับผม
เป็นประจำเลยโอเคงั้นพอมาเจอ MEP รู้ละ
รู้เลย
รู้เลยว่าไม่ต้องมีสคริปต์เลยครับผม แต่มีนิดนึงก็ดีอย่างน้อยก็ไม่นอกลู่นอกทาง
เออเออเออแต่ว่าเราสามารถพูดจากใจได้เพราะก็ชอบอยู่แล้ว
ได้เลยครับ
อ่ะแต่ว่าเอาแบบปกติกิจวัตรประจำวันเลยอ่ะถ้าเป็นวันแบบสบายๆไม่มีงานอะไรเงี้ยเราแต่มีงานทุกวันเลยนะช่วงนี้นะ
อ่า
แต่แบบอ่ะเอา
พี่ก็พูดไป
วันพักผ่อนวันพักผ่อนปกติชอบกินอะไรไม่ต้องพูดถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะแบบอะไรก็ได้ที่แบบเราชอบอะไรเงี้ยอ่ะตุ้ยก่อนมา
ครับผม คือผมจะชอบเป็นพวกแบบประเภทชอบกินแป้งอะพี่แบบว่าอะไรก็ได้ที่
อ๋อเหรอ
สายขาว
เป็นแป้งแล้วก็แบบรสจัดเลย ใช่แบบ
อ๋อเป็นแบบ
ใช่บางทีแบบเอาขนมปังมากินแบบกับแบบซอสอะไรอย่างเงี้ยแบบราดซอสอะไรมายองเนสลงไปแล้วกินกับขนมปังกับไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แค่นั้นเลย happy แล้ว
เออ happy แล้ว
อ๋อเหรอโอเคฮงล่ะฮง
ใช่
ผมชอบกิน cheese board ครับ
ชีสอ๋อ
ใช่ผมแบบผม
อ๋อ
love cheese
อ๋ออ๋อเหรอเพิ่งรู้
ใช่ครับก็แบบถ้าเป็นแบบบูดักสมัยก่อนใช่ไหมเอ้ย ยังสมัยนี้อยู่
เออเออเออ
<laughs> ก็ยังสมัยนี้อยู่แต่แบบผมจะชอบกินรสชีส
ไม่เห็นกรอบแล้ว
อ๋อมีรสชีส
ใช่ก็เลยแบบวันหยุดว่างๆผมเลยสั่ง cheese board มากินอะไรอย่างเงี้ย
เออดีมากดีมากครับผมนัดล่ะ
ใช่
ของผมน่าจะเป็นสายหวานครับชอบกินของหวานอะไรเงี้ยแบบถ้าเกิดวันหยุดอะไรก็จะแบบไปกินไอติมบ้างอะไรบ้างแต่แบบ
เออ อ่าฮะ
มีช่วงหนึ่งชอบแบบไปหลุดนั่งกินอยู่หน้าตู้เย็นแล้วก็นั่งหยิบช็อกโกแลตกิน
<laughs> อ๋อเหรอ
แล้วเหมือนไม่ค่อยได้กินแล้วพอได้กินก็แบบหลุดยับเลย
หยุดไม่ได้
ก็เนาะมันก็ต้องมีบ้างมีบ้างนะเลโก้ล่ะเลโก้
นิดนึงนิดนึงใช่
แล้วก็ต้องแน่นอนครับชาบูชาบูอยู่แล้วครับผม
อ๋อเหรอ
ใช่ชาบูหมูกระทะคือกิ้งกิ้งได้เลยพร้อมพร้อมบึ้นบึ้นเลยฮะ
พร้อมเนาะเพราะเรา
ครับผม
burn ตลอดเวลาเนาะมีเต้นมีซ้อมตลอดเวลางั้น
อ่าใช่ ก็เห็นได้เลยครับว่าตอนนี้พร้อมกินอะไรก็ไม่รู้สึกผิดแล้ว
<laughs> จริงมากจริงมากวิลเลียม
ใช่ฮะ
ผมก็สเต็กเนื้อครับชอบกินสเต็กเนื้อมากใช่
โปรตีน
โปรตีนโปรตีน
ฝั่งนั้นมา carb เลยนะ <laughs> นู่น
มา
เน้นคาร์โบไฮเดรตกับของหวาน
เริ่มมาเรื่อยๆเริ่มมาเรื่อยๆขึ้น carb เลย
เวลาสมมติกินด้วยกันเนี่ยครับสมมติแบบมีเมนูสมมติกินฮอทดอกเนี่ยวิลเลียมอาจจะเอาไส้กรอกไป <laughs> ผมอาจจะเอาแป้งมาใช่อยู่ด้วยกัน
เรียกว่าอยู่ด้วยกันได้
แล้วก็แชร์กันได้แชร์กัน
ได้กันได้
เออเออ
ได้เวลาแบบอยู่จานเดียวกัน
ใช่ใช่อ่ะแล้วถ้าวันยุ่งยุ่งล่ะแบบเนี่ย busy ทำงานอะไรอย่างเงี้ยครับ กินอะไร
บอกเขาไปพี่
บอกเขาไปฮะ
เนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย
เออ ครับใครอ่ะ
คุณ
วิลเลียมก็ได้มา
เอาแล้ว
ไม่มีใคร
คุณล่ะครับ
มีพี่เยอะเลยมีพี่เยอะเลย
สนอ่ะ
เออมีพี่เยอะเลยมาใครก็ได้ปกติกินอะไร
คือถ้ามันต้องรวดเร็วด้วยแล้วก็ต้องอร่อยด้วยแล้วก็ต้องอิ่มด้วยก็ต้องเมฟรามยอนไง
อ่า
นี่
ใช่ไหมทุกคนถูกปะ เห็นไหมครับ
ถูกถูกถูก
ทุกคนเห็นด้วย ผมมีพวก
มีพวกแน่นอนเพราะว่าพวกนี้ก็ชิมมาแล้วแบบเหมือนกันเมื่อกี้ก็ลองซาวเสียงถามไปแล้วชอบไหม เออแล้วเม็บมาจากคำว่า เม็บตา
เมตตา
เม็บตา
เมตตา
โอ้ชินจ้า
ใช่ไหม เออชินจ้ะชินจ้ะ
อ๋อ 진짜 맵 다
เออแล้วยังไงเราพวกเราก็ได้ชิมกันแล้วเหมือนกัน
ชิม
เรียบร้อย
ใช่
แล้วครับ
แล้วเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยกับประสบการณ์หลังจากได้ชิมมาแล้ว
เพราะผมรู้สึกว่า
ไล่เลยนะว่าแบบชอบรสอะไรเพราะอะไรเลยอันนัดก่อนมา
ได้แล้วครับ
ผมชอบรสกุ้งเนยกระเทียมอะรู้สึกว่ามันเป็นรสชาติที่มันมันเนยเนี่ยมันแบบมันมีความกลมกล่อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่า
เออ
ผมชอบถ้าเกิดชอบกินของก็คือชอบกินของทอดด้วยอะไรเงี้ยถ้าเกิดได้กินจริงๆนะจะกินแบบของทอดแล้วพอเจอ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่มันแบบรสชาติแบบมันเนยอะไรอย่างเงี้ย
นี่
ครับใจ
ถูกใจถูกใจอ่ะไหนไหนชิมแล้วนะขอท่าที่แบบ ชิมแล้วเจอความไหนเห็นไหมกล้องมาเลยเห็นไหม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเร็ว
ดูโท
เร็วมากอยู่ดีก็มีคอนเทนต์
เอ้ย นี่เปิดด้วยนัดจะได้ไม่กดดันเดี๋ยวดูว่าใครเป็นคนปิดท้าย
เดี๋ยวคนสุดท้ายกดดัน
<laughs> อันนัดสมมติได้เนี่ยได้ชิมละเป็นที่เรียบร้อยรสนี้เลยชอบมากเลยเนี่ยฮะกับ Grilled Garlic Shrimp Ramyeon ซองสีชมพู
แป๊บนึงแป๊บนึงอยากดูด้วยอยากดูด้วยแป๊บนึง
โอเคโอเคโอเค
รอน้องซับหน้าก่อน
เราใช้เวลานี้ได้เลยได้เลย <laughs> ซับหน้าเพราะว่าเดี๋ยวไวรัลแน่นะฮะ
ครับผม ไวรัลแน่วันนี้
แล้วเผื่อไปทำ react ตามด้วยว่าถ้าเราชิมแล้วเป็นยังไงอ่ะนัดฮะสมมติชิมแล้วซองสีชมพูแล้วมันเป็นยังไงฮะ
แล้วมันเป็นอย่างนี้เลยฮะ
โอ้
ไม่ไหวครับอยากกินอีกซองหนึ่ง
ยังไงอย่างนั้นเลย
อย่างนี้เลยฮะ
อ้าวกรี๊ดให้กับนัทด้วย เยี่ยมมากเยี่ยมมาก มาเป็น LS เลยทีเดียวนะ
เออ
ถ้าพี่ทำตามนี่พี่เอวเคล็ดแน่เลยนะฮะ
เอ้ยเนี่ยโอ้โหครับผม
โอเค นัดเรียบร้อย
ครับ
ใครต่อ
เฮ้ยแต่จริงๆผมก็ชอบกินรสเด็ดกับพี่นัทนะ
รีบเลยนะ
คุณชอบเหมือนกันเหรอ โอ้โหรีบเข้าเลย เอาก่อน
มาตุ้ย
คือแบบคือด้วยความที่มันเป็นเนยมันจะมีความแบบนัวๆนิดนึงอะไรเงี้ยคือผมอ่ะมันจะมีบางวันที่แบบคือผมก็ไม่ใช่คนกินเผ็ดใช่ไหมแต่มันจะมีที่แบบเราอยากกินรสชาติเผ็ดอ่ะซึ่งแบบหมายถึงว่าเราไม่ได้ไม่ชอบกินเผ็ดนะแต่ว่าเราอาจจะอดทนมันไม่ได้เยอะอะไรเงี้ยแต่บางทีเราก็แบบอยากกินเผ็ดบ้างอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเลือกรสนี้อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันแบบคือมันเผ็ดครับแต่ว่ามันก็มีความนัวด้วยอะไรเงี้ยมันแบบกินได้เรื่อยๆใช่แล้ว
มาถึงไฮไลท์ฮะ จะทำท่าหรือจะ beatbox โชว์ก็ได้นะ นี่ชอบส่งคลิป beatbox ให้ตุ้ย
ทำท่าดีกว่าทำท่าดีกว่าทำท่าดีกว่า
เอาแบบ
ชอบส่งคลิป beatbox มา
คือแบบเฮ้ยเพราะตุ้ยทำได้เก่งมาก
ของไอ้ตุ้ยเหรอ
ใช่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 ต้องยอมรับจริงๆ
เนาะ
ว่าไม่ได้ว่าไม่ได้
ต้องยอมรับ
แต่ว่าด้วยความที่สี่คนเนี่ยได้ยินบ่อยแล้ว
อ๋อโอเค
มันเลยแบบมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรดีกว่า
เอาเป็นท่าแล้วกัน
โหคุณ โอเคโอเคโอเค
ไม่แต่ก็เป็น
แหมวิลเลียม
หนึ่งทีไปเป็นท่าไปเลยแล้วกัน
ช่วยกันปฏิเสธได้เนียนมาก
ดีดีขอบคุณมากครับน้อง
โอเคเอางั้นเอาเป็นท่าหลังจากที่ได้ลองชิมแล้วเป็นไงบ้างฮะ
อ่ะหนึ่งสองสาม เฮ้ยหมดแล้วอ่ะ
เป็นไงชอบใจชอบใจ
เฮ้ย
น่ารัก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 
คุณอย่าทิ้ง คุณอย่าทิ้งผมดิคุณสไลเดอร์ทิ้งตัว
เฮ้ยคุณหนีน้องไหมเนี่ย
พี่ทิ้งผมผมไม่เหลือใครแล้วเนี่ย
เขินก็เขินเขินไงโอ้โห
โอเคโอเค
น่ารักมากขอบคุณตุ้ยเยี่ยมมากครับผม
ครับ ครับผม ขอบคุณครับพี่แบมสุดหล่อ
เยียบเยียบ
อ่ะใครต่อใครต่อ
ผมมาแล้ว
วิลเลียมรีบเลย
อย่าปิดท้ายดีละ
เพราะว่า ผมเหลือตัวพีคสองคนไว้ปิดท้ายกับ
โอเคโอเค
ผมมาเบาๆแล้ว
โอเค
ผมชอบไก่พริกไทยดำครับใช่
เอาไก่พริกไทยดำโอเคซองสีดำ
ใช่ใช่ ใช่เพราะตอนแรกเนี่ย
ใส่สีดำมาเลย
เหมือนตอนใช่สีดำครับพี่
ดำไหม
ม่วงเลยพี่
กางเกงกางเกง
โอเคใช่เพราะตอนแรกเนี่ยเขามาให้ชิมใช่ไหมครับแล้วก็ตอนแรกมีกุ้งในกระเทียมแล้วก็ไก่พริกไทยดำก็ลองดูแต่ว่าชอบไก่พริกไทยดำเพราะว่าชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว ชอบเผ็ดอยู่แล้วใช่
โอเคชอบเผ็ดอยู่แล้วนะมาฮะกล้องต้องมาแล้วจังหวะนี้วิลเลียมฮะกินไก่พริกไทยดำไปแล้วซองสีดำ reaction มันจะประมาณนี้
ธรรมดาไม่ได้แล้วนะธรรมดาไม่ได้แล้ว
โอ้ ผมอุตส่าห์แบบไม่ปิดท้ายแล้ว
ผมเปิดให้ มาครับ ผมนับให้หนึ่งสองสาม
โอ้ ถึงกับซีดเลยทีเดียว
ชิคซีนเลยเหรอ
ไม่เน้นท่าเน้นเสียงไว้ก่อนเนี่ย เน้นเสียงเน้นเสียง
ข้าไม่เท่าไหร่เน้นซาวประกอบ
เน้น sound เน้น sound
เมนโวเมนโวเมนโว
มี sound ประกอบด้วยโอเคขอบคุณวิลเลียม
ครับครับ
มาสองคนสุดท้าย
ผมก่อนก็ได้
ล็อกมง
ปล่อยชุบได้ไหมปล่อยชุบได้ปะ
ได้ไปยิงชุบ
โอเค
เที่ยวมาคนแรกอยู่ดี
ไม่ได้แล้ว
<laughs> ครับผมอะชอบกุ้งในกระเทียม เพราะว่าเวลาไปกินข้าวกับ LYKN เนี่ย LYKN จะรู้ว่ากุ้งทั้งบ่อเนี่ยของผม
จริง
เวลาไปกินข้าวมันจะแบบสมมติ ซูชิสายพาน
อ่ะ
กุ้งทั้งเล้าเนี่ย ทั้งบ่อเนี่ย
ทั้งเราทั้งเราทั้งเรา
เราคือไก่ คุณเลี้ยงกุ้งเป็นเราเหรอ
เรา
เรากุ้งทั้งเราอ่ะหมายถึงว่ากุ้งของพวก
แล้วกุ้ง ไม่ใช่เหรอ
อันนั้นเป็นอะไร
เราเนี่ย
ทั้งบ่อทั้งบ่อกุ้งทั้งบ่อกุ้ง
ของพวกเรา
กุ้งทั้งบ่อเนี่ยมันหายไปอยู่ในท้องผม
ทั้งบ่อ
อ๋อเหรอ
แล้วพอมาเจอเม็บรามยอนเนี่ย ผมรักเลยฮะ
เออ
คือเมื่อกี้อ่ะโอ้โหอะไร
อ๋อเปิด
นี่ไง
เม็บ
ให้ดู
ใช่ใช่
รามยอน
เปิดให้ดู
ใช่
จะได้เห็น
ไม่แต่บอกว่าต้องบอกว่ามันเร็วมากเพราะเมื่อกี้ผมกำลังหิวเลยก่อนลงมาเนี่ย
Yes sir
ก็ไม่รู้จะกินอะไร
ครับ
หันไปทางซ้าย
เจอใคร
เว็บรามยอน
นี่ไง
รสกุ้งในกระเทียม
นี่ไง
เออ
ก็ลองชิมสักหน่อย
เออ
มันเลยคำว่าชิมไปไหม
กลายเป็นว่าหมดทั้งซองเลย
หมดเลยเอาแล้ว
โอเค
เมื่อกี้เลยเต้นไม่ค่อยไหวเลยทุกคนเห็นไหมฮะ
<laughs> นิ่ง
หนักท้องไปหน่อยเมื่อกี้
แล้วเป็นยังไง
ครับผม
reaction มันก็เลยเป็นยังไงฮะหลังจากที่
โอ้โห
หมดซองไปแล้ว
คุณต้องให้เวทีตรงกลางของผมด้วยเหรอ
เชิญเลยครับ
เอาได้เลยฮะต้องแหวกทางให้เลย
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห
โอเคโอเคหนึ่งสองสาม
นับให้ไหม
อ้า
โอ้โห เน้นนิ้วสไตล์ Gen Z
Gen Z เหรอ
Gen Z เงี้ย
อาการมันเป็นยังไงบอกไม่ถูกเลยนะ
มันบอกไม่ถูก
เออมันบอกไม่ถูกเออมัน
เออ
ซองเดียวไม่พอซองเดียวไม่พอ
ไม่พอไม่พอ
ใช่แล้วและแน่นอนฮะ
ปิดท้ายไปทุกคนไป
center เลย
กลาง
มาฝั่งนี้มา
ถึงเวลาน้องเลโก้เสิร์ฟแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ถ้ามันจะแบบ let's go eating ขนาดนี้แล้วนะฮะ
เออ
เรื่องกินนี่ต้องให้เขา
จริง
ผมไม่ต้องเสิร์ฟเองแล้วผมเหมือนมีคนเสิร์ฟให้เลย ครับผมต้อง absolutely black pepper chicken ramyeon absolutely
นี่
for sure
ครับ
ครับผมเพราะว่าเลือกไปแล้ว3คนก็เลยต้อง balance บ้างครับ
แต่อร่อยทั้งคู่ไง
ไม่ต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนแพ้กุ้ง
อร่อยทั้งคู่ไง
ผมเป็นคนแพ้กุ้งครับแบบไม่สามารถกินกุ้งได้ก็เลยหายเป็นซ้ำยา
อ๋อ
ครับก็เลยเลือกเป็น
เออ
black pepper chicken ครับผมเพราะว่า
Black Pepper นะอืม
รสชาติทำถึงทั้งคู่เลยก็ต้องพูดตรงๆครับมีโอกาสชิมข้างบนแล้วก็คือ
ใช่
ตอนแรก LS กว่านี้อีกนะฮะ ตอนแรกสู้เป็นแบบ โอ้โห
โอ้โห เสียง support เต็มที่
พี่โยชิก็พี่โยชิอ่ะ
เออ
ของผมโยโย่เลย
แน่แน่
ผมว่าป้องเลยแบบ
เอาบอกเลย
ครับก็อร่อยมากจริงๆครับนี่เตรียมไว้แล้วดิวไว้ข้างหลังเรียบร้อยแล้วว่า1แพ็ค1แพ็คตอนประถมมันต้องมีการแบบแบกลังนมกลับบ้านใช่ไหมผมแบกกล่อง
ใช่
MEP กลับบ้านเลย
เมฟกลับบ้านเลย
ขึ้น BTS แล้วสายตรงเลยอโศก
ไก่พริกไทยดำนะ
ใช่ครับผม
โอเคกินหมดเลยไหม
หมดเกลี้ยงครับ
เกลี้ยงนะฮะดีเพราะว่าไก่ที่หมดจานดีกว่าการที่หมดใจนะฮะ
แน่แน่ อีกสักหนึ่ง โอ้โห
เล่นเล่นไปแล้วยังไม่รู้นะ
ไม่เป็นไรได้อยู่พี่ ผม support พี่เสมอครับ
ผมอยากให้ ข้างหน้าเขารู้เรื่องมากเลยรู้เรื่อง
มีแปลด้วยเหมือนกัน
อ๋อมี
มีหูใช่ใช่แต่ไม่รู้ว่าแปลมุกนี้ทันหรือเปล่า
แปลเหรอ โอ้ก็ว่า ผมรู้สึกว่าเขายิ้มยิ้มเหมือนกันนะฮะยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มยิ้มนะเห็นไหม
แปลว่าโดนแปลว่าโดนโดน
แต่จะยิ้มมากกว่านี้ถ้าได้เห็นท่าเลโก้แล้วล่ะ
อ๋อ
หลังจากที่ Black Pepper Chicken Ramyeon แล้วเนี่ย มันเป็นยังไงฮะ
มา หนึ่งสองสาม
มวยมวยมวยจะเสียว
เออ
해주세요. 빨리 해주세요.
ผู้บริหารชอบ
너무 맵다.
นี่ครับ
너무 맵다.
เออแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ขอน้ำหน่อยได้ไหมครับขอน้ำหน่อย
โอ้โห ผมว่าเผ็ดแซ่บ
อ๋อ
อ่ะ
เฮ้ย อาการมันออกเลยมันเผ็ดแซ่บมันเผ็ดแซ่บเอออ่ะสมกับเป็น Let's go eating
เย่
เย้
ถูกต้อง
ปรบมือให้กัน LYKN ด้วย เจอท่าไปเสียงหลงกันเลยทีเดียวนะฮะโอ้ยแต่สนุกสนานขอบคุณมากนะขอบคุณมากเชื่อว่าดีใจมากที่ได้เจอกับ
ขอบคุณครับพี่แบม
LYKYOU ในวันนี้ แต่ยังไม่จบนะ
ครับผม
เดี๋ยวมี random เดี๋ยวให้แบมช่วย random ให้กับ 3 ผู้โชคดีจาก
อ่า
40 Lucky Fan ตรงนี้เดี๋ยวจะได้ขึ้นมาถ่ายรูปนะ
อันหยา
เดี๋ยวให้น้องๆได้เตรียมความพร้อมก่อน
ได้ครับ
นะซับนงซับหน้าให้เรียบร้อยนะ
ครับผม
ขึ้นมาเอาให้เหมือนซับแล้วนะ
โอเค
เมื่อกี้ขึ้นมาแล้ว
โอเคครับ
<laughs> เดี๋ยวซับเพิ่มเติม
จะพยายามครับจะพยายาม
อ่ะ ได้เลยครับ
ขอบคุณครับได้ครับ
เดี๋ยวเจอครับ
เยี่ยมครับเยี่ยมครับ เข้าใจเข้าใจเพราะเขาเต้นกันอย่างเต็มที่ไงเนาะ นี่แหละ